ในวันนี้พุทธศาสนิกชนไทยนะคะได้ร่วมน้อมสักการะแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสนะคะโดยตั้งแต่ในช่วงเช้าเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเริ่มตั้งขบวนพระอิสริยยศแห่เชิญพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจากตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารไปยังพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์แล้วเชิญพระโกศพระศพจากตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารไปขึ้นประดิษฐานบนราชรถ ขบวนพระอิสริยยศประกอบด้วยขบวนทหาร3เหล่าทัพ3กองพันมีธง3ชายนำริ้วคู่แห่กลองชนะสังแตรรถพระ อ่านพระอภิธรรมนำราชรถทรงพระโกศพระศพ นำข้าราชการกระทรวงวัฒนธรรมข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นคู่เคียงแวดล้อมด้วยเครื่องสูงแห่นำเป็นพระเกียรติยศตามราชประเพณี เมื่อขบวนแห่เชิญพระโกศพระศพเคลื่อนเข้าสู่ พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสมีการเชิญพระโกศเวียนพระเมรุแล้วเชิญพระลองในขึ้นประดิษฐานยังพระจิตทาการบนพระเมรุ และในวันนี้ช่วงเวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานเพลิงพระศพ
ค่ะประชาชนทั่วไปก็สามารถเดินทางไปร่วมถวายดอกไม้จันทน์ได้นะคะที่ทั้งวัดบวรนิเวศวิหารวัดเทพศิรินทราวาสและอีก 46 วัดใน 46 เขตของกรุงเทพมหานครค่ะประชาชนที่เดินทางไปร่วมถวายดอกไม้จันทน์ก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นที่คั่นหนังสือแผ่นพับและหนังสือสังฆราชาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะและตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่นะคะมีประชาชนจำนวนมากมาร่วมส่งเสด็จนะคะในพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะคะจุดสำคัญก็คือรอกันอยู่ที่บริเวณโรงเรียนเทพศิรินทร์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดบรรยากาศนะคะติดตามรายงานพิเศษกับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์ค่ะ คุณอิทธิพัฒน์เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณวรินทร์มาศคุณธัญมัยครับนับเป็นพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะครับสำหรับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับประมุขสงฆ์สูงสุดของประเทศครับประชาชนที่เดินทางกันมาแน่นขนาดวัดเทพศิรินทราวาสขณะนี้นะครับต่างบอกว่ารู้สึกว่าจะเป็นมงคลครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
สมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นนักศึกษาระดับแถวหน้าของเมืองไทย ในขณะเดียวกัน ทรงมีญาณปรีชาล้ำเลิศ มีความรอบรู้แตกฉานรอบด้านทั้งใน
บรรยากาศแห่งความอาลัยที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ร่วมกันน้อมสักการะแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้ทรงคุณประเสริฐนะครับและเป็นที่เคารพสักการะของเหล่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพที่จะมีขึ้นในวันนี้โดยริ้วขบวนพระอิสริยยศแห่เชิญพระโกศพระศพนะครับตามโบราณราชประเพณีอย่างยิ่งใหญ่ครับและสมพระเกียรติเคลื่อนจากวัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกามายังพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสมีผู้ร่วมริ้วขบวน 1,383 คน
จะเห็นได้ว่าพระนิพนธ์นั้นมีมากมาย
มาถึงประตูพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.
ในโอกาส 100ฉลอง 100 ปีของสมเด็จพระสังฆราชทางวัดบวรนิเวศวิหารได้รวบรวม
นะครับตลอดสองฝั่งนะครับมีประชาชนนักเรียนข้าราชการ
พระนิพนธ์ทั้งหมดเอามาพิมพ์เป็นเสร็จ
เดินทางมาเฝ้าขบวนเพื่อร่วมการส่งขบวนเสด็จอย่างเนืองแน่นครับเช่นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือคลองผดุงกรุงเกษมครับและตรงบริเวณของวัดเทพศิรินทราวาสประชาชนยังคงทยอยเดินทางกันมาอย่างเนืองแน่นครับ
คำสอนเหล่านั้นล้วนกลั่นมาจากพระ ดังนั้นแต่ละเล่มนั้นมันมีนัยสำคัญ จะครอบคลุมตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงการปฏิบัติทั้งสูง
สำหรับริ้วขบวนแห่พระศพแบ่งเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกขบวนทหารนำกองทหาร3เหล่าทัพนะครับ3กองพันพร้อมวงดุริยางค์บรรเลงเพลงพญาโศกซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนะครับทรงนิพนธ์ขึ้นโดยดัดแปลงเพลงไทยเดิมมาเป็นเพลงดุริยางค์นะครับเพื่อใช้ในงานพระศพ
ตลอดเวลาหลายปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงวางพื้นฐานและมีความมุ่งมั่นที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนา และพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แพร่หลายในสากลโลก
ส่วนขบวนที่ 2เป็นขบวนพระอิสริยยศนะครับ
ทรงใช้พระวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างสูง
นำโดยธงสามชายครับเครื่องประโคมกลองชนะแตรสังและคู่แห่นะครับซึ่งแต่งตัวเป็นเทวดาครับตามความเชื่อที่ว่าผู้ล่วงลับจะกลับสู่สวงสวรรค์ต้องมีเทวดาในริ้วขบวนถัดมาเป็นรถพระนำตามด้วยราชรถเชิญพระศพนะครับและขบวนเครื่องสูงและเครื่องยศริ้วขบวนที่3นะครับเป็นขบวนตามครับนำโดยเครื่องประกอบสมณะและขบวนพระประโยรญาติศิษยานุศิษย์ในขบวนมีนายบรรทูลล่ำซำนะครับผู้บริหารกสิกรไทยนายธงทองจันทลังสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนายจรัญภักดีธนากุลนะครับหลังขบวนพระอิสริยยศเสร็จสิ้นนะครับมีพระสงฆ์แม่ชีประชาชนทั่วไปกว่า500คนร่วมปิดท้ายขบวนตามเส้นทางรวมถึงประชาชนที่มาไกลจากทั่วประเทศทั้งชาวแม่ฮ่องสอนชาวมหาสารคามชาวนครราชสีมาต่างเดินทางมาร่วมในพิธีครับเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นมงคลครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ในการเจริญสัมพันธไมตรี ตลอดจนอย่างรากพระพุทธศาสนาเถรวาท สู่แดนตะวัน
อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะวันนี้ก็เดินมาตั้งแต่จุดแรกเลยจ้ะเริ่มต้นจนส่งท่านไปสวรรค์นะวันนี้ดีใจมากจ้ะ จ้ะมาคนเดียวจ้ะ ก็จ้ะก็รู้สึกอยากมาตั้งนานแล้วจ้ะแต่มันพอดีมีโอกาสพอดีเลยมากลางคืนด้วยแล้วก็มาสว่างที่นี่จ้ะ จ้ะคงจะอยู่ถึงนะจ้ะตั้งใจมาแล้วเดินก็มาเนี่ยจ้ะ จ้ะสวัสดีจ้า
มาจากมหาสารคามค่ะ พอดีมาพักอยู่หนองแขมกับญาติแต่ว่ามานี่มาคนเดียว เมื่อเช้าตื่นมาตี 5 เพราะตั้งใจไว้แล้วตอนที่ท่าน ละสังขารใหม่ๆเราก็ได้เคยมากราบศพท่านที่วัดบวรค่ะภูมิใจมากเพราะมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเลย นะคะเพราะท่านอายุตั้ง100 ปีถ้าคนโบราณจะถือว่าเป็นหนึ่งกับ ที่เขาพูดว่าชั่วกับชั่วกันน่ะคือ100 ปีมันก็เป็นกับหนึ่งเพราะฉะนั้นชีวิตเราคงไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะว่าครั้งนี้คงจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเรา ค่ะ
สำหรับพิธีการถวายดอกไม้จันทร์ณซุ้มรับดอกไม้จันทร์ที่วัดเทพศิรินทราวาสแบ่งเป็น2ช่วงนะครับตั้งแต่เวลา 12:30 น.ถึง 15:30 น.ครับจากนั้นจะหยุดเพื่อให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและร่วมพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในช่วงของเวลา 16:30 น.
สถานที่แห่งนี้ คือพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
นะครับหลังจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จขึ้นบนพระเมรุพระราชทานเพลิงและให้ผู้ได้รับเชิญขึ้นถวายดอกไม้จันทร์แล้วจะเริ่มให้ประชาชนเข้าถวายดอกไม้จันทร์ได้อีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วง
ใครจะคิดว่า ชายที่มีนามว่าเจริญคชวัฒน์ ซึ่งพระชาภูมิณจังหวัดกาญจนบุรี
18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาก่อนที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จขึ้นบนพระเมรุพระราชทานเพลิงจริงในช่วงเวลา 20 นาฬิกานะครับประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์จะได้รับของที่ระลึกประกอบด้วยที่คั่นหนังสือแผ่นพับและหนังสือพระสังฆราชานะครับขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดกำลังตำรวจ 3,000 กว่านายดูแลประชาชนที่เข้าร่วมพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับเพราะคาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมจำนวนมากขณะเดียวกันประชาชนผู้มีจิตศรัทธา
ในวันนี้ คือสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในฐานะประมุขสูงสุดแห่งสังฆมณฑล ตำหนักคอยท่าปราโมกข์ แห่งนี้ สร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 2478เพื่ออุทิศถวายหม่อมเจ้าหญิงคอยท่าปราโมช สมเด็จสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ซึ่งเป็นพระราชอาจารย์ ได้ให้ เจ้าพระคุณสังฆราช
เดินทางมาตั้งโรงทานและนำอาหาร
มาประทับที่ตำหนักนี้
น้ำดื่มผลไม้แจกจ่ายให้กับประชาชนได้รับประทานกันอย่างทั่วถึงครับ
ตำหนักนี้เป็นตำหนักสามชั้น ชั้นล่าง ในยุคแรกๆ
และบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับประชาชนต่างทยอยกันเดินทางมาอย่างเนืองแน่นครับเพราะว่าจะวางดอกไม้จันทร์ในช่วงของเวลา 12:30 น.ครับส่วนทีมข่าวนาว 26นะครับจะปักหลักรายงานบรรยากาศอยู่ที่นี่และจะรายงานให้ทราบต่อไปครับทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่ช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
เป็นที่พักของลูกศิษย์ ตอนหลังได้ปรับปรุงเป็นที่รับแขกของเจ้าคุณสังฆราช ชั้นสองสมัยก่อนนั้นเป็นห้องบรรทมห้องพระของเจ้าคุณสังฆราช ในชั้นสามนั้นก็มีลาน เป็นลาน
ค่ะขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์
ดาดฟ้า
ขอบคุณค่ะ
นะคะ รายงานมาจากที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ และหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในวันนี้นะคะ จะมีพิธีเก็บพระอัฐิและนำมาประดิษฐานยังตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร โดยจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระอัฐิได้ในวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ และในวันที่ 19 ธันวาคม ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาหลังจากนั้นค่ะจะเป็นพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิและบรรจุพระสรีรังคารในวันที่ 20 ธันวาคม 2558 ค่ะ